เฮ้ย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 ตาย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 โอ้โหเสกมาเยอะเกินไปครับ
Better did you bring it back? Gotta do you dirty, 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 do you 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 Pick up the pace and turn up the
โอเคครับ ก็กลับมาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับ คนเก่าคนเดิม เอ็ม ไอ อี ที วี ด้วยนะจ๊ะ โอเค ก็มาอยู่กับผมในเซิร์ฟนี้กับเซิร์ฟที่เขากำลังฮิตใน สองพันสิบเจ็ด เลยครับ เซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟที่แบบเสก creep ได้ครับ เสกบอส เสกอะไรได้ เซิร์ฟนี้เติมก็ไม่โหดนะครับ ต้องล่าบอสอย่างเดียวครับ สำหรับสายเติมนี้สายเจียเสียใจเลยนะจ๊ะ ไม่ไม่โหดได้นะครับ โอเคนะครับ เขาเสกบอสกันยังไง เราไปดูกันเลย โอเค ขั้นตอนแรกท่านก็ไปซื้ออันนี้ก่อน เพชรไม่จำกัดนะครับ เพชรเราสามารถ ซื้อได้ครับ เพชรไม่ล็อกนี่ มีขายให้นะครับ ไม่ต้องใส่เจียนะครับ เห็นไหม ห้าหมื่น ห้าแสนหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ โอเค เราก็ไปซื้ออันนี้ก่อน นี่นะครับ ใบ ใบ ใบเสกบอสนะครับ อ่า ใบเสกบอส เราพอได้ซื้อมาแล้ว เราก็เข้าไปดันเจี้ยว เข้าไป ตัวนี้นะครับ อันที่สองนะครับ เห็นไหมครับ อันที่สอง นี่ เห็นไหมครับ ที่ผมติ๊กติ๊กไว้นี่ อันที่สอง แล้วก็กดเข้าไป ปึ๊บ แนะนำว่าพลังแค่นี้อย่าไปนะครับ ท่านต้องไปหาอาวุธเท่ๆก่อน แต่ผมเข้ามาให้ดูเฉยๆครับว่ามันจะบอสมันจะโหดไหม สาม สอง หนึ่ง มันไม่เกิด เราต้องไปเสกก่อน รอดูครับ รอดู มาแล้ว มายัง มาแล้วครับ โอ้โห เสร็จเลยครับผม อื้อหือ ไม่ไหวครับ สู้มันไม่ได้ สู้มันยังไงดี ผมเพิ่ง ผมแคสเฉยๆนะครับ ผมไม่ได้แบบมาแบบ ของนี่โหดครับ ของนี่โคตรโหดเลย ตายครับ แต่ถ้าท่านโหดแล้ว ผมออกก่อน เดี๋ยวผมเสร็จ ถ้าท่านแบบพอมีอาวุธ มีเสื้อมีอะไร แต่ผมเปล่าๆเลยครับ ไปเนี่ยไม่มีอะไร ถ้าท่านมีเสื้อมีอะไรก็ จัดไปเลยครับ จัดหนักเลย โอเคครับ ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบาย